กดติดตาม Shift Review กันก่อนเลย เพราะที่นี่เราจะพาคุณไปอัปเดตทุกเรื่องใหม่ล่าสุด ในวงการรถยนต์ พร้อมรีวิวแบบละเอียดครบทั้งสมรรถนะการขับขี่สเปค และเทคโนโลยีล้ำๆวันนี้มาถึงคิวของ Nissan NP300 รุ่นปี 2026 กระบะที่สานต่อความแข็งแกร่ง และความทนทานในตำนานของ Nissan พร้อมยกระดับดีไซน์ความหรูหรา และฟีเจอร์ใหม่ๆ ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและความสปอร์ตที่ลงตัว ดีไซน์ภายนอกของ Nissan NP300 2026 ถูกออกแบบ ให้ดุดันและทรงพลังมากขึ้น ด้วยเส้นสายที่คมชัดกระจังหน้าทรงใหม่ ที่ทันสมัย พร้อมไฟหน้าเลดที่ผสานเข้ากับความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ตัวรถโดดเด่นบนท้องถนนไม่ว่าจะใช้งานในเมือง หรือขับลุยเส้นทาง offroad ก็มั่นใจได้ว่ารถคันนี้พร้อมสร้างความประทับใจในทุกมุมมอง ทางด้านขุมพลัง NP300 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เจเนเรชันใหม่ ที่พัฒนาให้มีทั้งพละกำลัง และความประหยัดน้ำมันเหมาะกับงานลากจูงบรรทุกหนัก หรือการขับทางไกลระบบกันสะเทือน ก็ได้รับการปรับปรุงใหม่ เพื่อความนุ่มนวลและเสถียรภาพในการขับขี่ทั้งบนถนนเรียบและเส้นทางทุรกันดารถือเป็นการผสมผสานที่สมบูรณ์แบบระหว่างความแข็งแรงและความสะดวกสบาย ภายในห้องโดยสาร Nissan NP300 2026 ออกแบบ ด้วยวัสดุคุณภาพสูง จัดวางฟังก์ชันอย่างหรูหรา และใช้งานง่ายระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียงคุณภาพ และฟีเจอร์เพื่อความปลอดภัยขั้นสูง อาทิควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลนระบบตรวจจับมุมอับสายตาและเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินทั้งหมดนี้ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ตลอดการเดินทาง อีกหนึ่งความโดดเด่นของ NP300 2026 คือความอเนกประสงค์กระบะท้ายถูกออกแบบใหม่ ให้กว้างขึ้น รองรับการบรรทุกได้มากขึ้น และสะดวกต่อการใช้งานจริง ทั้งสำหรับงานบรรทุกเชิงพาณิชย์ หรือกิจกรรมส่วนตัว Nissan ยังคงผสมผสานระหว่างประโยชน์ใช้สอย และความทันสมัยได้อย่างลงตัวทำให้ NP300 ไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นคู่หูที่พร้อมสำหรับทุกภารกิจ โดยรวมแล้ว Nissan NP300 2026 เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ ที่รวมทั้งสมรรถนะดีไซน์ เทคโนโลยี และความปลอดภัยในแบบที่ตอบโจทย์คนรักรถกระบะยุคใหม่ ได้ครบถ้วนไม่ว่าจะมองในแง่พลังงานประสิทธิภาพ หรือความหรูหรา ก็ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นที่สุดในตลาด อย่าลืมกดติดตาม Shift Review เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่ล่าสุด ทั้งสเปคฟีเจอร์ และการทดสอบขับจริงกดไลค์แชร์และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำเสนอคอนเทนต์สายยานยนต์ที่สดใหม่ และน่าสนใจให้กับคุณต่อไปทุกวัน